กลับไปอยู่ด้วยกันต่อกับนิวข่าวค่ำช่วงนี้ติดตามประเด็นทางการเมืองนะคะด้วยความที่ช่วงนี้เรากำลังจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นคุณเมย์ปลายปีเนาะเลือกนายกอบจนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลายคนบอกว่ามันควรจะต้องประชามติเรื่องของการถามความเห็นประชาชนด้วยว่าตกลงจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยก็เลยมีแนวคิดบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหมเลือกพร้อมกันไปเลยไหนๆมันลงทุนไปแล้วไงมีคูหาไปแล้วเนี่ยทำพร้อมกันได้หรือไม่สองเรื่องนี้อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีถูกถามท่านก็บอกว่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าต้องตัดสินใจก่อนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องทำประชามติทั้งหมดกี่ครั้งแต่หากจะทำประชามติเพื่อถามกรอบของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจไม่ยุ่งยากมากแต่ที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ตามมาตรา 256 บอกว่าเมื่อสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก่อนจะนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยต้องถามประชาชนผ่านการลงประชามติก่อนตรงนี้เป็นภาคบังคับซึ่งจะไปทำซ้ำซ้อนกับอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องไปดูว่าถ้ามันพร้อมกันเนี่ยมันจะสับสนไหมการทำประชามติจะต้องออกเสียงเป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยประชามติซึ่งยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของสภาอาจารย์วิษณุก็ยอมรับนะคะว่าแต่มันก็เป็นไปได้นะที่จะทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งท้องถิ่นจะได้ประหยัดงบประมาณแต่ก็ต้องถามกกต.ก่อนซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นปัญหาต้องให้กกต.พิจารณาค่ะ
ทางหนึ่งนะแต่ว่าต้องไปดูกันเองก็แล้วกันว่ามันจะทำให้เกิดความสับสนอะไรหรือไม่ เพราะว่าถึงอย่างไรเสียเมื่อสภาได้แก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่1วาระที่2วาระที่3เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนั้นก็ต้องนำไปออกเสียงประชามติอยู่ดี เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจค่ะ
ซึ่งก็ต้องออกเสียงให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประชามติซึ่งยังไม่ได้เข้าสภา
แสดงว่าการที่จะทำอะไรซ้ำซ้อนกันหรือไปพร้อมกันในการประหยัดงบประมาณนี่ถ้าดูตามข้อ
มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้แต่ต้องถามทางกกต.นะ ผมมองเห็นปัญหาบางอย่างเหมือนกันนะแต่ว่า ก็ให้กกต.เขา ยกขึ้นมาก็แล้วกัน
พูดถึงเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะคะที่นำเสนอสภาทั้งของฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยรวมแล้วมี 6 ฉบับหรือว่า 6 ยติ รวมถึงของกลุ่มไอลอด้วยนะคะซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้จะถูกนำมาพิจารณาพร้อมกันหลังเปิดสมัยการประชุมค่ะซึ่งเรื่องนี้เองนายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะมีการเปิดเผยเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนวันนี้บอกว่าขณะนี้เองก็อยู่ระหว่างการพิจารณาอย่างเร่งด่วนในชั้นคณะกรรมาธิการพิจารณาก่อนจะรับหลักการทั้ง 6 ยติซึ่งก็มี1ฉบับที่ยังไม่ได้นำมาพิจารณานั่นก็คือกลุ่มของไอลอที่มีการไปล่ารายชื่อของประชาชนนะคะโดยกลุ่มดังกล่าวเขามีการยื่นเรื่องเข้ามาเมื่อวันที่ 22 กันยายนค่ะทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงได้ตรวจสอบความถูกต้องในรายชื่อทั้งหมดรวม 6 วันพบว่ามีรายชื่อที่ถูกต้อง 1,450 คนค่ะจากนั้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาก็ส่งเรื่องไปยังกรมการปกครองให้ตรวจสอบว่ารายชื่อที่ถูกต้องทั้งหมดเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่จนมีข้อสรุปส่งกลับมายังรัฐสภาว่ามีรายชื่อที่ถูกต้องแล้วก็เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ 98,824 คนจึงถือว่ามีรายชื่อครบตามที่กฎหมายกำหนดนั่นก็คือว่าต้อง 50,000 รายชื่อขึ้นไปนะคะซึ่งทางรัฐสภาก็จะส่งจดหมายชี้แจงกลับไปยังรายชื่อทั้งหมดเพื่อให้ตรวจสอบถึงความถูกต้องโดยจะมีกรอบ 30 วันและในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ก็คาดว่าจะมีการเปิดสมัยการประชุมสภาก็จะสามารถบรรจุยติของไอลอได้พร้อมกับการพิจารณา 6 ยติในวาระที่ 1 กันต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวของคณะเป็นเหมือนกับ <laughs> ขออภัยค่ะคณะญาติวีรชนพฤษภา 35 นะคะเขาก็มีทัศนะบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองเกิดวิกฤตชาติแล้วเนี่ยทางคุณจุรินทร์ต้องนำทัพประชาธิปัตย์ถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลแล้วเลือกนายกกันใหม่คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ประธานและคณะญาติวีรชนพฤษภา 35 พร้อมกับกรรมการญาติวีรชนประมาณ 20 คนนะคะรวมตัวกันไปที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ค่ะแล้วก็ไปยื่นหนังสือถึงคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคบอกว่าคุณจุรินทร์เนี่ยต้องนำสสถอนตัวออกจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วเสนอให้เลือกนายกคนใหม่ในที่ประชุมสภาเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตชาติตอนนี้โดยมีทางคุณแทนคุณจิตอิสระมาเป็นตัวแทนรับมอบหนังสือนะคะทางคณะเนี่ยได้อธิษฐานต่อหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยก็ขอให้ช่วยดลบันดาลใจให้พรรคประชาธิปัตย์ช่วยถอนตัวออกจากรัฐบาลโดยเร็วด้วยเทินว่าไปนั่นนะคะคุณอดุลบอกว่าเชื่อว่าการขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นการถอดสลักตัวแรกจากนั้นเรามาเลือกนายกคนใหม่ก็เลือกจากที่เหลือในบัญชีของแต่ละพรรคนั่นแหละก็จะเหลือคุณอภิสิทธิ์คุณหญิงสุดารัตน์คุณอนุทินใครก็ได้มาแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจของชาติขณะเดียวกันไม่ขอนายกคนนอกและไม่เอารัฐบาลแห่งชาติด้วยให้เวลาคุณจุรินทร์ก่อน 14 ตุลาคมนี้ถ้าเกิดไม่ถอนตัวออกจากรัฐบาลเดี๋ยวประชาชนจะตัดสินใจเองค่ะ
ตอนนี้ต้องรีบ แก้ไขนะครับ แล้วผมสิ่งที่ผมเรียกร้องรัฐบาลใหม่ ซึ่งมันเป็นตามคันนองคองธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมไม่เรียกร้องนายกคนนอกนะครับ ผมไม่ต้องการรัฐบาลแห่งชาติ
อืม
นะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ
คือหมายความว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญก่อนแล้วค่อยเลือกตั้งหรือว่ายังไงฮะรัฐบาลใหม่ที่ว่า
ลำดับแรกถอดสลักตัวแรกคือประยุทธ์ต้องลาออก
อืม
ข้อที่สองให้มีการเลือกนายกคนใหม่จากคนที่เหลือ
ก็มีสอง
ก็มีอยู่3คนนะมี
สามคนครับ
อภิสิทธิ์คนหนึ่ง
กับ คุณอนุทิน
มีอนุทินคนหนึ่ง
ครับ
มีสุดารัตน์คนหนึ่ง
อืม
ก็เลือกเอาดีครับ
ครับ
ใครก็ได้ นะครับที่เป็นประชาธิปไตย
สลับพาไปดูความเคลื่อนไหวของนายอานนท์นำพากันบ้างค่ะล่าสุดมีการเปิดแชทหนึ่งบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจะถูกขู่ฆ่าแล้วก็จะถูกบุกยิงในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ด้วยค่ะซึ่ง Facebook ของทนายอานนท์นำพานะคะบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็โพสต์แชทนี้ค่ะบอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยทักเข้ามาในกล่องข้อความทาง Facebook ของอานนท์แล้วก็บอกว่าไม่พอใจกับการเคลื่อนไหวของเขาพร้อมกับให้หยุดการกระทำดังกล่าวซึ่งหากไม่หยุดเดี๋ยว 14 ตุลาคมนี้จะไปบุกยิงถึงที่ซึ่งทนายอานนท์เองก็บอกว่าเขาจะให้โอกาสถึงเที่ยงคืนถ้าเกิดว่าชายคนที่ว่านี้ไม่มาขอโทษก็จะแจ้งความดำเนินคดีเพราะนี่คือการขู่ฆ่าเป็นอาชญากรค่ะขณะที่นายอานนท์เองก็บอกว่าตอนนี้ก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ก็ระวังตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วคนเห็นต่างก็มีคนเห็นด้วยกับเราก็เยอะแต่ถ้าเกิดว่าไปกลัวจนไม่ทำอะไรเลยนี่ก็ไม่ใช่ที่ทำได้ก็คือต้องระวังตัวแล้วก็มีเพื่อนช่วยคอยดูแลเวลาเดินทางด้วยค่ะส่วนที่มีการระบุในโลกโซเชียลนะคะบอกว่าการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมนี้คนจะมาน้อยเรื่องนี้นายอานนท์ก็บอกว่ามีความเป็นไปได้ที่คนจะมาน้อยแต่คิดว่าครั้งนี้คนจะมาเยอะเพราะว่ามาถึงจุดที่รัฐสภาไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญตามที่เราเนี่ยร้องขอแล้วมันเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้คนมารวมตัวกันส่วนกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เต็มไปหมดเป็นการชุมนุมเชิงกดดันแต่ไม่ใช่การเรียกร้องแบบธรรมดาด้วยจะมียุทธวิธีการชุมนุมนักศึกษาเป็นผู้กำหนดและล่าสุดนะคะช่วงเวลาประมาณ 14:40 น.ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกลางสนามหลวงค่ะจากนั้นก็ได้มีการอ่านแถลงการนะคะเรื่องของการจัดตั้งคณะราษฎรเพื่อที่จะชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคมนี้พร้อมกับข้อเรียกร้อง 3 ข้อด้วยกัน 1 ก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก 2 ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและ 3 ก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันค่ะ
ค่ะสำหรับกรณีที่คนที่โพสต์ขู่จะฆ่าทางทนายอานนท์นะคะแล้วทนายอานนท์ก็บอกว่าให้โอกาสจนถึงเที่ยงเนี่ยต้องมาขอโทษล่าสุดชายคนดังกล่าวทักไปขอโทษทนายอานนท์แล้วนะคะแล้วก็บอกว่าทำไปเพราะมึนเมาซึ่งฝั่งทนายอานนท์ก็ตอบกลับไปบอกว่าให้ช่วยลดความร้อนของอารมณ์ลงแล้วก็ยกโทษให้ค่ะ